สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองชั้นอนุบาลสองและเด็กๆนะคะ ก็กลับมาเจอกับครูสาว ตอนนี้ครูอ้อยก็กลับมาแล้วครูสาวก็ไม่ต้องอัดคลิปของป หนึ่งแล้วนะคะวันนี้เด็กๆอนุบาลเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันทุกคนนะคะไม่ได้เจอกันนานแล้วคิดถึงจังเลย เอาเด็กๆนะ ตื่นกันแล้วยังคะเด็กๆบางคนยังไม่ตื่นสงสัย เดี๋ยวคนที่ตื่นแล้วหรือคนที่ยังไม่ตื่นถ้าได้ยินเสียงนี้ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ เล่มนี้มาก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้ครูสาวจะมาสอน วิชาคณิตศาสตร์ก่อนอื่นเดี๋ยวทบทวนเลขอาราบิกก่อนนะคะเด็กๆเผื่อเด็กๆลืมแล้ว เลขอะไรคะ เลขอะไรคะเด็กๆเลขหนึ่งอาราบิก ต่อไปค่ะ เลขสองอาราบิก ครูสาวไม่เรียงนะคะเด็กๆเลขเก้าอาราบิก เลขสี่อารา บิก เลขอะไรคะเด็กๆช่วยตอบครูสาวหน่อยค่ะ ใจเลขสิบอาราบิก ต่อไปค่ะ เลขอะไรคะเด็กๆช่วยกันนะคะ เลขแปดอาราบิก ต่อไปค่ะ เลข เจ็ดอาราบิก ต่อไปค่ะ เลขอะไรดีเนาะใครรู้บ้างช่วยตอบหน่อยนะคะเด็กๆถูกต้องค่ะเลขสามอาราบิก ต่อไปค่ะ เลขอะไรนะใครรู้บ้างนะ เลข สองถูกไหมคะเด็กๆเลขสองไหมคะเด็กๆอ๋อเด็กๆบอกไม่ใช่ครูสาวเลขหกอาราบิก ต่อไปเลขอะไรคะ เลขสิบอาราบิกอ๋อเด็กบอกไม่ใช่ครูสาวดูไหม มันคือเลขห้าอาราบิก อันนี้คือตัวเลขอาราบิกนะคะเด็กๆแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆนั่งให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆกำมือ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง เด็กๆพูดตามไปด้วยนะคะ สอง สาม สี่ ห้าห้าแล้วอะไรคะเด็กๆห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาทีนี้เด็กๆดูเดี๋ยวครูสาวจะสั่งการบ้าน ให้เด็กๆเปิดหน้าที่สิบสอง หน้าที่สิบสอง เดี๋ยวให้เด็กๆดูคำสั่งนะคะก็บอกว่าลากเส้นต่อจุด หนึ่งถึงสิบและระบายสีภาพให้สวยงาม เวลาเด็กๆลากนะคะให้ลากจากเลขหนึ่งไปก่อนก็เหมือนที่ครูสาวให้เด็กๆนับนิ้วเมื่อกี้นะคะ ลากจากเลขหนึ่งแล้วไปเลข สองแล้วไปเลขสามเห็นไหมคะเด็กๆแล้วลากไปหาเลขสี่ เลขห้า เลขหกเลขเจ็ดจนถึงเลขสิบ แล้วก็ครูสาวมีคำถาม ทายไว้นิดหนึ่งว่า หลังจากที่เราลากเส้นเสร็จแล้วเด็กๆดูนะคะ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นรูปอะไร เมื่อเด็กๆลากเส้นถูกเด็กจะรู้เลยว่ารูปนี้ฉันคือใคร วันนี้วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ ครูสาวฝากการบ้านให้เด็กหนึ่งหน้านะคะ สำหรับวันนี้คลิปวิชาคณิตศาสตร์ครูสาวก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ปกครอง และเด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะเจ้าโควิดนี้มันยังไม่ไปจาก ประเทศของเรานะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบาย